สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราชินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ค่ะวันนี้เรากลับมาพบเจอกันนะคะกับเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆทั่วทุกมุมโลกที่ฝนสรรหามาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันค่ะวันนี้นะคะเราจะไปกับคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นณเมืองอาทิตย์อุทัยหรือประเทศญี่ปุ่นค่ะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เขานั้นมีเซ็กส์สุดพิสดารจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ลือลั่นในประเทศญี่ปุ่นเรื่องราวของหญิงสาวคนนี้นะคะเธอชื่อว่าชาดะอาเบะค่ะเรื่องราวของชาดะอาเบะและคนรักของเธอที่ชื่อว่าอิชิดะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคิชิโชคิชิดะนะคะอาจจะไม่ใช่ความรักของหญิงสาวที่มีความรู้สึกอบอุ่นใจหรือซาบซึ้งโรแมนติกหากแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหลงไหลมัวเมาจนกลายมาเป็นความวิกลจริตและก็เปลี่ยนความรักให้กลายเป็นเรื่องสยดสยองจนกลายมาเป็นตำนานบรรลือลั่นในประเทศญี่ปุ่นแบบไม่มีวันลืมค่ะประวัติของชาดะอาเบะนั้นเขาเกิดเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมปี 1905 ที่เขตคันดะโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยครอบครัวของเธอนะคะมีพี่น้องด้วยกัน 8 คนซึ่งตัวเธอนั้นเป็นคนที่ 7 พ่อของเธอนะคะมีชื่อว่านายชิเงโยชิส่วนแม่ก็คือนางคันสึอาเบะทั้งคู่เป็นชนชั้นกลางค่ะเมื่ออาเบะเติบโตมาเป็นวัยรุ่นอายุประมาณสัก15 ปีครอบครัวของอาเบะก็เริ่มเกิดปัญหามากมายเมื่อพี่น้องหลายคนของเธอล้มป่วยจนเหลือเพียงแค่4 คนอีกทั้งพี่น้องของเธอเองบางคนก็มีพฤติกรรมไม่ดีทางด้านความเจ้าชู้รวมไปถึงมีพฤติกรรมหลอกลวงเงินพ่อแม่แม้แต่ตัวอาเบะเองค่ะก็ถูกคนรู้จักข่มขืนระหว่างที่ตัวเธอนั้นไปเที่ยวจนเธอนั้นกลายเป็นผู้หญิงที่รักสนุกแล้วก็มีอุปนิสัยที่ดื้อด้านไม่เชื่อฟังพ่อแม่เมื่อพ่อแม่ไม่สามารถทนกับพฤติกรรมที่เหลวแหลกของลูกสาวตัวเองได้นะคะครอบครัวนี้จึงตัดสินใจขายเธอให้กับซ่องเกอิชาในโยโกฮาม่าในปี 1992 เพื่อเป็นการลงโทษเธอที่มีพฤติกรรมสัมสอนแต่บางคนนะคะเชื่อว่าอาเบะเองก็อยากจะไปเป็นเกอิชาเสียเองมากกว่าค่ะเพราะว่าเกอิชานั้นเป็นอาชีพที่ได้เงินดีและก็เชื่อว่าเป็นเส้นทางที่สดใสเหมาะกับเธออาเบะนั้นเริ่มต้นด้วยการทำหน้าที่เป็นเด็กฝึกงานเกอิชาแต่ชีวิตของเธอไม่ได้สวยหรูอย่างที่วาดฝันเอาไว้ค่ะเธอต้องเผชิญกับโลกอันโหดร้ายของเกอิชาต้องเล่าเรียนรวมไปถึงฝึกซ้อมอย่างหนักแต่ผลออกมากลับไม่ไปในทิศทางที่เธอนั้นพอใจ ไม่ช้าเธอก็จบลงด้วยการกลายเป็นเกอิชาเกรดต่ำซึ่งหมายความว่าตัวเธอนั้นต้องมีบริการทางเพศกับลูกค้าเธอทำงานแบบนี้ติดต่อกันถึง5ปีจนเธอนั้นติดโรคซิฟิลิสมาเป็นเหตุให้เธอนั้นตัดสินใจหันไปเป็นโสเภณีแทนต่อมานะคะอาเบะเริ่มทำงานเป็นโสเภณีอยู่ที่ซ่องโทบิตะในโอซาก้าและชีวิตของเธอก็ยังคงไม่ดีขึ้นค่ะไม่นานเธอก็มีชื่อเสียงว่าเป็นตัวปัญหาเธอขโมยเงินลูกค้าและพยายามออกจากซ่องหลายครั้งจนในที่สุดเธอกลายเป็นโสเภณีที่ไม่มีใบอนุญาตซึ่งนั่นมันเสี่ยงอันตรายมากกว่าโสเภณีปกติค่ะจนกระทั่งในปี 1935 เธอได้ไปทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ในนาโกย่าเธอได้กลายเป็นนางบำเรอของนายโกโรโอมิยะซึ่งเขานั้นเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ซึ่งนายโกโรโอมิยะนี่เองค่ะสนับสนุนให้เธอนั้นเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารในระหว่างที่ถูกส่งไปเรียนรู้ฝึกงานในร้านอาหารแห่งหนึ่งเธอก็กลับไปพบกับเจ้าของร้านนะคะที่มีชื่อว่าคิชิโชอิชิดะซึ่งทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกันแล้วก็พึงพอใจกันในระยะเวลาที่รวดเร็วซึ่งนี่เองนะคะก็เลยกลายมาเป็นจุดจบอันโด่งดังของทั้งคู่ค่ะอิชิดะนั้นเป็นชายวัยกลางคนอายุ 45 ปีเป็นเจ้าของร้านอาหารที่อาเบะไปทำงานอยู่หลายคนรู้จักเขาด้วยความที่เขาเป็นคนเจ้าชู้รวมไปถึงเป็นคนร้ายกาจแม้ว่าจะมีภรรยาอยู่แล้วแต่ที่ร้านอาหารของเขาเองก็มีลูกจ้างที่เป็นผู้หญิงหลายคนและเขาก็คบชู้อยู่กับหลายคนด้วยดังนั้นจึงไม่แปลกแต่อย่างใดค่ะที่เมื่ออาเบะเข้าไปทำงานเธอก็ถูกเชื้อเชิญให้มาเป็นชู้อีกคนสำหรับอาเบะเองก็รู้สึกชอบอิชิดะตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกันทำให้ทั้งคู่นั้นมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลังจากนั้นเป็นต้นมาค่ะหากทั้งสองคนนั้นมีเวลาว่างมีโอกาสเมื่อไหร่ทั้งคู่ก็จะเดินควงกันไปเปิดโรงแรมม่านรูดอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะร่วมรักแบบมาราธอนข้ามวันข้ามคืนจนต่อมานะคะการร่วมเพศของทั้งคู่นั้นเริ่มพิสดารขึ้นเมื่ออิชิดะพบว่าเขานั้นมีความสุขในช่วงจังหวะที่ขาดอากาศหายใจในขณะที่ทั้งคู่ร่วมรักกันใกล้จะสำเร็จความใคร่อิชิดะนั้นจะให้อาเบะใช้สายสะพายโอบิของกิโมโนรัดคอเขาก่อนที่จะคลายออกทำผ่อนไปผ่อนมานะคะสลับกันไปจนกว่าเขานั้นจะถึงจุดสุดยอดทั้งสองสนุกกับวิธีนี้รวมไปถึงวิธีนี้ก็ทำให้ทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้นและก็ทำให้การร่วมรักกันมีสีสันมากยิ่งขึ้นนานวันค่ะอาเบะก็พบว่าตนเองนั้นหลงรักอิชิดะเธอรักเขามากจนความรักของเธอได้พัฒนากลายเป็นความลุ่มหลงความหึงหวงจนเริ่มมีความรู้สึกไม่ต้องการให้เขากลับไปหาภรรยาและก็กลัวว่าเขาจะมีผู้หญิงคนอื่นอีกเพราะมันทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าเป็นผู้หญิงไร้ค่า อาเบะรู้สึกโดดเดี่ยวทุกครั้งนะคะเมื่ออิชิดะห่างออกจากตัวเขาถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาเพียงเล็กน้อยก็ตามเธอเริ่มดื่มเหล้าอย่างหนักเริ่มมีอารมณ์แปรปรวนถึงขั้นที่ว่าเธอขู่อิชิดะด้วยมีดนะคะแล้วก็พูดว่าหากอิชิดะนั้นทิ้งเขาไปมีผู้หญิงคนอื่นเธอจะทำการฆ่าอิชิดะทิ้งซะจนกระทั่งเมื่อวันที่16พฤษภาคมปี 1936 ทั้งคู่ได้ไปเช่าโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งในย่านโอกุเพื่อร่วมรักกันแบบมาราธอนเฉกเช่นปกติจนกระทั่งคืนที่2ทั้งคู่เริ่มใช้วิธีลัดคอในช่วงสำเร็จความใคร่จนเวลาผ่านไป2ชั่วโมงอิชิดะก็เริ่มทานยากล่อมประสาทกว่า30เม็ดเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดจนเขานั้นเริ่มมีอาการง่วงก่อนที่เขาจะหลับไปเขาได้พูดประโยคหนึ่งเชิงล้อเล่นว่าเธอจะเอาเชือกรัดคอฉันอีกครั้งตอนที่ฉันกำลังหลับใช่ไหมถ้าเธอจะรัดคอฉันละก็อย่าหยุดละเพราะถ้าเธอหยุดละก็ฉันก็จะรู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกหลังจากนั้นก็ไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะแต่สิ่งที่รู้ก็คืออาเบะได้ฆ่าอิชิดะในขณะนอนหลับไปด้วยกันด้วยวิธีการลัดคอเพียงแต่ไม่รู้สาเหตุการฆาตกรรมในครั้งนั้นว่าตัวอาเบะนั้นเจตนาฆ่าเขาหรือเพียงแค่ล้อเล่นกันจนพลั้งมือฆ่าเขาตายกันแน่เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงค่ะอาเบะก็ยังอยู่กับศพของอิชิดะก่อนที่เธอนั้นจะหยิบมีดทำครัวไปตัดอวัยวะเพศของเขาและทำการห่อมันด้วยปกนิตยสารจากนั้นนะคะเธอก็ใช้เลือดเขียนคำว่าอาเบะคิจิอยู่ด้วยกันที่ต้นขาซ้ายของอิชิดะรวมไปถึงเขียนไว้บนผ้าปูที่นอนและเธอยังสลักคำว่าอาเบะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะเขียนไว้ที่แขนซ้ายของอิชิดะเพื่อแสดงความรักที่ทั้งคู่มีต่อกันนั่นเองเวลาผ่านไปจนกระทั่ง 8 โมงเช้าค่ะอาเบะได้ออกจากโรงแรมและก็บอกพนักงานว่าไม่ต้องรบกวนแฟนของเธอซึ่งคำสั่งนี้เองค่ะทำให้กว่าจะมีคนมาพบศพอิชิดะก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วจนตัวอาเบะนั้นหนีไปจากที่เกิดเหตุได้ไกลพอสมควรแล้วค่ะที่น่าตกใจนั่นก็คืออาเบะยังคงพกอวัยวะเพศของอิชิดะติดตัวอยู่ในชุดกิโมโนเกือบตลอดเวลาที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอยังคงติดกับความรักที่มีให้กับอิชิดะรักจนถึงขั้นร่วมรักกับอวัยวะเพศโดยตัวอาเบะนั้นเอาอวัยวะเพศนะคะเข้าไปในปากหรือแม้กระทั่งสอดใส่ถึงแม้ว่าอวัยวะเพศดังกล่าวนั้นจะแห้งเหี่ยวแล้วก็ทำงานไม่ได้แล้วก็ตามแต่สุดท้ายแล้วค่ะคนกระทำความผิดก็ต้องโดนสืบและก็โดนจับได้ในที่สุดอาเบะถูกตำรวจจับในข้อหาฆาตกรรมพร้อมทั้งหลักฐานผูกมัดทุกอย่างและแล้วค่ะวันแรกของการพิจารณาคดีของอาเบะก็มาถึงนั่นก็คือวันที่ 25 พฤศจิกายนปี 1936 วันนั้นมีฝูงชนได้แห่มากันอย่างคับคั่งเพื่อมาดูโฉมหน้าของเธอ การพิจารณาคดีในชั้นศาลนะคะเป็นไปได้อย่างรวดเร็วเพราะอาเบะยอมรับทุกข้อกล่าวหาในวันที่ 21 ธันวาคมปี 1936 ผลการตัดสินของศาลได้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนในห้องพิจารณาเมื่อศาลได้ตัดสินโทษให้ซาดะอาเบะจำคุกเพียงแค่ 6 ปี ซึ่งผู้พิจารณาสรุปว่าตัวอาเบะนั้นมีความผิดปกติทางจิตรวมไปถึงการจำคุก 6 ปีเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมเกี่ยวกับการฟื้นฟูสภาพจิตใจของเธอให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ในชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งอาเบะนั้นถูกนำตัวไปคุมขังในสถานกักกันคุกหญิงจังหวัดโทชิงิที่นั่นเธอกลายเป็นนักโทษที่มีพฤติกรรมดีชอบศึกษาพุทธปรัชญาต่อมาก็ได้รับการอภัยโทษและก็ได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 17 พฤษภาคมปี 1941 หลังจากที่อาเบะพ้นโทษนะคะแม้ว่าเธอจะกลับตัวกลับใจเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่สังคมญี่ปุ่นก็ยังคงไม่ลืมเลือนพฤติกรรมการก่อเหตุอาชญากรรมสะเทือนขวัญของเธอไปได้ตัวตนของอาเบะที่หลายคนรู้จักคือหญิงโรคจิตที่ติดเซ็กเวลาเธอไปไหนก็โดนล้อเลียนแล้วก็โดนบูลลี่ค่ะจนกระทั่งเมื่อเดือนสิงหาคมปี 1970 อาเบะได้หายสาบสูญไปจากสังคมหลังจากนั้นข่าวคราวของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไปบางกระแสก็กล่าวว่าอาเบะเปลี่ยนชื่อและแต่งงานใหม่แต่ก็ต้องลงเอยด้วยการหย่าร้างเพราะสามีทราบความจริงในภายหลังว่าเธอคือใครบางกระแสก็บอกว่าเธอนั้นฆ่าตัวตายส่วนอวัยวะเพศของอิชิดะนั้นต่อมาก็ได้ถูกย้ายไปเก็บที่มหาวิทยาลัยกรุงโตเกียวในพิพิธภัณฑ์โรงเรียนเวชศาสตร์แต่หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2อวัยวะเพศก็หายไปแล้วก็ไม่มีใครพบมันอีกเลยจนถึงปัจจุบันค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของหญิงสาวนะคะที่ชื่อว่าอาเบะเธอนั้นรักแล้วก็ออกแนวโรคจิตจริงๆค่ะเรื่องนี้นะคะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์อีโรติกด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของ10นาทีคดีดังแล้วค่ะฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อให้ยอดผู้ติดตามขึ้นสู่ 10,000 ซับไวๆนะคะวันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ